นี่คือ Land Cruiser ที่คนไทยอดแต่ญี่ปุ่นราคาแค่1.2 ล้านนะครับ กับโฉม 70 ซีรีส์ดีไซน์ตัวรถเรียกว่ายังคงเอกลักษณ์นะครับ ความเหลี่ยมสันบึกบึนเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ไฟหน้ามีการอัปเกรดไปแบบ LED ตามยุคสมัย พร้อมโลโก้ Land Cruiser ครับ นี่สุดคลาสสิกในตำนาน ประตูท้ายก็เป็นแบบแยก 2 ฝั่งนะครับ เท่ๆอย่างนี้เลย มือเปิดประตูวินเทจมากๆนะครับ สลักล็อกดูดิเป็นแบบคลาสสิกสุดๆและดูเบาะคู่หน้าดิครับ นี่ปรับมือเป็นสิจ๊ะดีไซน์คอนโซลก็เน้นความเหลี่ยมสันนะครับ เน้นความทนทานในการใช้งานเป็นหลักและดูทรงพวงมาลัยครับ คุณแม้อันนี้ยกมาจาก Fortuner เลยนะครับผม เกียร์คันนี้เป็นแบบออโต้ 6 จังหวะนะครับ หน้าตาแบบนี้ ส่วนโหมดการขับขี่ครับ โหมด 4 wheel เนี่ย ปรับได้ด้วยเกียร์หน้าตาแบบนี้คลาสสิกสุดๆ ส่วนเบาะหลังนะครับ นั่งได้ 3 คนพร้อมพนักพิงศีรษะทุกตำแหน่งให้มาอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวเบาะเองนะครับเป็นวัสดุหนังสลับกับ suede ตัวเบาะหลังเองสามารถพับขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของด้านหลังได้แบบกว้างๆอย่างนี้เลยขุมพลังเป็นเครื่องดีเซล 1 GD FTV เรียกว่ายกมาจาก Fortuner ถังน้ำมัน 130 ลิตร ขับไปได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร พร้อมลุยงานหนักได้อย่างเต็มที่ เป็นช่วงล่างแหนบในเหมือนเดิม เปิดมาเพื่อขายในญี่ปุ่นราคาแค่1.2 ล้านคนไทยใครอยากได้มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะ